เราไปดูสัตว์น้ำกันค่ะ
เคยดูนิโม่แต่ในการ์ตูนพอมาเจอตัวจริงตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ น้องอลินเห็นพี่เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำก็ยืนรออยู่พักหนึ่งกำลังเช็ครอยรั่วแล้วก็เช็ดกระจกอยู่นะคะ เช็ดไปเช็ดมาก็มาเจอกับน้องอลินของเราค่ะ ยืน bye bye พี่เขาไม่เลิกสักที นี่ก็มีปลาเหมือนกันนะลูก อุ้ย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 ลิ้นใกล้มาก มันระยิบระยับเนาะ